โอเค อันนี้คือตัวไมค์นะครับ T N W นะครับ A สอง หนึ่ง ครับ ถ้าเชื่อมต่อกันแล้วจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ จริงๆ ถ้า standby มันก็คือจะเป็นไฟสองดวงบนกับล่างนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้ากดหนึ่งทีนะครับ จะเป็นการ ถ้ามีสีสองสีนี้จะเป็นตัดเสียงน้อยนะครับ ตัดเสียงรบกวน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้ากดอีกหนึ่งทีปุ๊บเนี่ยจะได้ยินเสียงรอบข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้ได้ยินเสียงพัดลมด้วยนะครับ แต่ถ้ากดเป็นสามที หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ จะเป็นเสียง Echo ครับ โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ากดสามทีก็จะหายครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอเค หายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรากดค้างไว้ เสียงจะหายครับ เมื่อเรากดค้างกลับมาจะเป็นไฟ standby นะครับ จะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยากได้เสียงข้างนอกก็กดหนึ่งทีแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือการใช้งานเบื้องต้นครับ สวัสดีครับ